สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CK ช่วยกดไลค์กดซับแล้วไปฟังกันเลย
บทที่ 455 วาสนายิ่งใหญ่สุดยอด ท้องฟ้าเปิดออก รอยแยกทางนั้นในเสี้ยวขณะนี้ก็แยกออกทันทีมองไปไกลๆแล้วเหมือนเนตรสวรรค์ข้างหนึ่งกำลังลืมตื่นขึ้น ข้างในรางเลือนมองเห็นไม่ชัดแต่กลับมีระลอกคลื่นพลังกฎเกณฑ์มหาศาลสถานฟ้าสะเทือนดินเป็นระลอกระลอกทะลักจากข้างในมายังโลก สวีชิงในฐานะที่เป็นพัดดีเขตปิงเคยแบกกฎเกณฑ์ของโลกใบเล็กใบหนึ่งอยู่หลายเดือน ดังนั้นการรับรู้ต่อกฎเกณฑ์ของเขาจึงเฉียบไวมากโดยเฉพาะอสูรสมุทรบรรพกาลวิถีสวรรค์ในกายของเขาตอนนี้ก็กำลังสั่นสถานยิ่งแผ่ความคุ้นเคยสนิทสนมออกมากลุ่มหนึ่ง เหมือนว่าสิ่งที่อยู่ในเนตรสวรรค์มีต้นกำเนิดเดียวกับมัน สวีชิงจิตใจสั่นสถานเขามองนายกองที่ไร่รำอยู่ต่อให้ชุดอภรณ์สีขาวของเขาจะบดบังร่างแต่ท่าทางการไร่รำเหมือนกับเงาเผ่าเซียนพิบัติในสัมผัสรับรู้ของเขาทุกประการ หรือศิษย์พี่ใหญ่จะมีชาติหนึ่งเป็นเผ่าเซียนพิบัติ เซียนแท้สิบลำไส้ครั้งนี้แตกต่างจากเรื่องใหญ่ที่ลงมือกับศิษย์พี่ใหญ่ครั้งก่อนหน้าโดยสิ้นเชิง ในสมองของสวีชิงเกิดความคิดมากมายผุดขึ้น ส่วนชิงชิวที่อยู่ข้างๆก็ตะลึงอ้าปากค้างไปนานแล้ว นางมองทุกอย่างนี้อย่างหวาดกลัวประสบการณ์ครั้งนี้เรียกได้กระทั่งว่าเป็นที่สุดของนาง10 กว่าปีนี้ ถูกเผ่าฟ้าทมิฬจับตัวถูกบังคับให้เป็นบ่าวรับใช้เห็นกับตาว่าเผ่าฟ้าทมิฬทั้งสองคนนี้จากผู้ต้องสงสัยเป็นแขกกิตติมศักดิ์จากนั้นก็มองพวกเขาเดินเข้าไปในส่วนลึกของเซียนแท้สิบลำไส้ตาปริบๆสุดท้ายที่นี่ นางได้เห็นการบวงสรวงฟ้า ไม่ใช่ว่าใครจะบวงสรวงฟ้ากันได้ทุกคน โดยเฉพาะเงาเผ่าเซียนพิบัติที่อยู่รอบๆเห็นได้ชัดว่ามีเผ่าฟ้าทมิฬตนนั้นเป็นศูนย์กลาง ในขณะที่ชิงชิวในสันสถานอยู่ทางนี้หนิงเหยียนอึ้งตะลึงไปแล้วโดยสมบูรณ์เขาลมหายใจหอบถี่มองทุกอย่างสีหน้าฉายความเหลือเชื่อ และในตอนนี้เองจากการร่ายรำของนายกองจากเงาร่างเผ่าเซียนพิบัติหลายแสนรอบๆที่ร่วมร่ายรำจากการที่ต้นสิบลำไส้ไหวโอนเอ็นอย่างรุนแรงในช่วงเวลาสำคัญนี้เสียงคำรามโหดเหี้ยมเสียงหนึ่งก็ดังมาจากสุดขอบฟ้าของต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ ศิษย์น้องเล็กช่วยต้านเอาไว้ทีนายกองเอ่ยอย่างรวดเร็ว สวีชิงไม่ลังเลร่างเพียงไหววูบก็นำหน้านายกองไปยืนอยู่ข้างหน้าเขาสีหน้าฉายแววเคร่งขรึมในใจเรียกเทวรูปฟ้าทมิฬมาบนท้องฟ้าเทวรูปฟ้าทมิฬปรากฏลงมาอย่างรวดเร็ว จุดอ่อนของมันคือดวงตาโจมตีตาของมัน เสียงของนายกองแฝงด้วยความร้อนรนในยามที่ดังมาอย่างรวดเร็วเงาร่างที่พุ่งมาจากสุดปลายกิ่งภายใต้ความเร็วที่น่าตะลึงก็ประชิดเข้ามาสะท้อนในดวงตาสวีชิงอย่างชัดเจน เพียงพริบตาแรกที่เห็นเงาร่างนี้ในสมองสวีชิงก็มีสายฟ้าฟาดมาทันที เงาร่างนี้ไม่ใช่คนเป็นแต่ศพของเผ่าเซียนพิบัติศพหนึ่งไม่เหมือนกับเผ่ามนุษย์ที่หว่างคิ้วของเผ่าเซียนพิบัติมีภาพสัญลักษณ์ประทับอยู่เหมือนลำไส้เหมือนงูคดเคี้ยวบิดเบี้ยวจับกลุ่มด้วยกันประกอบเป็นรูปร่างเหมือนดวงตา แต่นี่ไม่ใช่ประเด็นสำคัญสิ่งที่ทำให้ในสมองสวีชิงเหมือนมีสายฟ้าฟาดคือรูปร่างหน้าตาของเซียนพิบัติตนนี้ ศพเซียนพิบัติตนนี้ต่อให้ร่างแห้งทั่วทั้งร่างแผ่กลิ่นอายความตายท้องถูกผ่าเผยให้เห็นลำไส้เน่าๆที่กำลังลอยอยู่แต่ละขดๆแต่อาศัยความสนิทสนมที่สวีชิงมีกับนายกองเขาก็ยังมองใบหน้าที่ยุบลงไปของเซียนพิบัติตนนี้ออกว่าเหมือนกับนายกองเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะบนศพนี้ขณะเดียวกันยังแผ่กลิ่นอายเย็นเยือกเข้มข้นออกมาทุกที่ที่พาดผ่านทั่วทุกทิศล้วนเกิดผนึกน้ำแข็ง ความเย็นประเภทนี้สวีชิงคุ้นเคยดีเหมือนกับของนายกอง สวีชิงใจสั่นสะท้านแต่ตอนนี้ไม่ทันให้ได้ขบคิดอะไรมากมายศพที่พุ่งมาข้างหน้ารวดเร็วเป็นอย่างยิ่งเพียงไหววูบร่างของมันก็หายไปในพริบตาเหมือนแปรเปลี่ยนเป็นลมพายุคลั่งปะทะหน้ามาหาสวีชิง ความอันตรายรุนแรงปะทุขึ้นในใจสวีชิงทันทีเทวรูปฟ้าทมิฬลอยต่ำลงมาทันทีขวางอยู่ข้างหน้า เสียงระเบิดดังขึ้นทันทีก้องกังวานไปทั่วสารทิศ เกิดเป็นระลอกคลื่นบ้าคลั่งพัดกวาดไปทั้งหน้าหลัง สวีชิงทั่วทั้งร่างสั่นสถานกระอักเลือดคำโตออกมาร่างขณะที่ถอยหลังก็เห็นเทวรูปฟ้าทมิฬที่มาขวางอยู่ข้างหน้าศพทำการต้านการโจมตีอันถึงแก่ชีวิตให้กับตน เทวรูปฟ้าทมิฬร่างสั่นสถานประดุจขุนเขาขวางกั้นทุกสิ่ง ศพที่หน้าตาคล้ายนายกองถึง8ส่วนข้างหน้าเทวรูปตอนนี้อ้าปากส่งเสียงคำรามบนร่างประตูระลอกคลื่นพลังระดับสมบัติวิญญาณขึ้นคิดจะทะลวงฝ่าออกมาแต่ทั่วทั้งเทวรูปฟ้าทมิฬแสงสีดำกระพริบแสงว่ารุนแรงมือทั้งสองคว้ามันเอาไว้ไม่คลายมือแม้แต่น้อย ขณะที่ยื้อยุดกันอยู่นั้นไม่รอให้สวีชิงได้หายใจหายคอกิ่งต้นลำไส้ทั้งเก้าจากที่ไกลก็มีเสียงคำรามดังมาเช่นกันเงาร่างแต่ละร่างปรากฏจากสุดปลายขอบฟ้าเป้าหมายคือที่นี่ เห็นเป็นเช่นนี้สวีชิงหน้าเปลี่ยนสีประสานปางมืออย่างรวดเร็วทันใดนั้นท้องฟ้าก็มีเสียงพุ่งมาอย่างรวดเร็วกรีดหวีดดังขึ้นเงาเทวรูปฟ้าทมิฬองค์ที่2องค์ที่3องค์ที่4ประทับลงมา เทวรูปทั้ง3นี้มาจาก3รัฐของ36รัฐที่นี่ที่เป็นรัฐดงกับราชวงศ์รัฐบนในช่วงนี้แม้สวีชิงจะไม่ได้ไปรัฐอื่นๆแต่ผ่านจากเทวรูปของรัฐยอดฟ้าก็เกิดความสัมพันธ์เชื่อมโยงกับพวกมันแล้วสามารถสั่งการได้การมาถึงเซียนแท้10ลำไส้ครั้งนี้เทวรูปฟ้าทมิฬทั้ง4ก็คือที่พึ่งและไพ่ตายของเขา เห็นเทวรูป3องค์ปรากฏขึ้นทำการต้านทานอย่างสุดกำลังก็เห็นได้ชัดแล้วว่าไม่อาจยืนหยัดได้นานเท่าไรดีที่การบวงสรวงของนายกองทางนั้นก็เสร็จสิ้นแล้ว จากการที่นายกองเงยหน้าขึ้นในดวงตาฉายแววบ้าคลั่งภาพที่ทำให้สวีชิงจิตใจเกิดคลื่นกระหน่ำซัดโหมก็เกิดขึ้น เห็นเพียงนายกองสะบัดมือเอาเนื้อชุ่มเลือดที่มีสีสันและขนาดแตกต่างกันออกมาเป็นก้อนๆและบนเนื้อชุ่มเลือดทุกก้อนล้วนแผ่ระลอกคลื่นคุณสมบัติเทพที่น่ากลัวออกมา สวีชิงแค่เห็นก็จำได้ว่าหนึ่งในนั้นเป็นเนื้อของจวีอิงแห่งเผ่าเงือก จำนวนเนื้อชุ่มเลือดมีทั้งหมด33ก้อนกลิ่นอายที่แตกต่างกันก็หมายความว่ามันมาจากสิ่งมีชีวิตคุณสมบัติเทพที่แตกต่างกันไม่ใช่แค่นั้นนายกองยังหยิบเอาขวดเล็กสีดำออกมา9ขวด ตอนนี้หลังจากที่บีแตกทั้งหมดเลือดสดๆที่แฝงไว้ด้วยคุณสมบัติเทพ9หยดก็ลอยออกมาจากในนั้น ในนั้นมีหยดหนึ่งสวีชิงสัมผัสได้ว่าในนั้นแฝงไว้ด้วยกลิ่นอายของเทพวิญญาณโยจริง จากนั้นนายกองก็ตบหน้าผากตัวเองเสียงหวะดังขึ้นก็สำรอกดินสีดำออกมาเป็นพื้นที่บริเวณหนึ่งดินพวกนี้หลอมรวมเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็วก่อเป็นรูปสลักขนาดเท่าฝ่ามือองค์หนึ่ง นั่นคือเทวรูปแบบชนศพเผ่าสิงซากสมุทร ยังไม่จบแค่นั้นนายกองสำรอกต่อไปไม่นานนักเขาก็สำรอกรูปสลักออกมาอีก8องค์รูปร่างแตกต่างกันกลิ่นอายก็ไม่ใช่กลิ่นอายเผ่าสิงซากสมุทร เนื้อชุ่มเลือดคุณสมบัติเทพ33ชิ้นเลือดคุณสมบัติเทพ9หยดเทวรูปที่น่าครั่นคร้าม9องค์ ลูกชายตื่นได้แล้วกินข้าวแล้ว พูดจบเขาก็พลันสะบัดมือวัตถุพวกนี้ลอยขึ้นท้องฟ้าทั้งหมดหลอมรวมด้วยกันในท้องฟ้าก่อเป็นก้อนเนื้อกลมพุ่งตรงไปในรอยแยกบนท้องฟ้า จากนั้นนายกองก็โค้งคารวะอีกครั้งเงาร่างเผ่าเซียนพิบัติหลายแสนรอบๆก็โค้งคารวะเช่นกันก้อนเนื้อกลมพุ่งเข้าไปในรอยแยกท้องฟ้า จากเสียงเคี้ยวที่ดังออกมารอยแยกส่งเสียงดังกึกก้องเสียงเบิกฟ้าเปิดปฐพีก็ดังมาอีกครั้ง ฉีกขาดอีกหน ครั้งนี้ฉีกออกหลายพันจั้งในทีเดียว เผยให้เห็นทิวทัศน์ทั้งหมดในนั้น ในรอยแยกนั้นเป็นความว่างเปล่าและในความว่างเปล่าคล้ายว่ามีสิ่งมีชีวิตขนาดมหึมาตนหนึ่งในนั้นมองไม่เห็นรายละเอียดมองเห็นเพียงรางเลือนว่าเป็นตัวตนใหญ่มโหฬารรูปร่างมนุษย์ ท้องของตัวตนรูปร่างมนุษย์คล้ายว่าอยู่ในสภาวะถูกผ่า สวีชิงมองเพียงผาดเดียวดวงตาทั้งสองก็เจ็บปวดคล้ายจะระเบิดดีที่พลังลูกกลอนพิษต้องห้ามและพลังพระจันทร์สีม่วงไหลทะลักเข้ามานี่ถึงพอจะฝืนไม่ให้บอดแต่ก็มีเลือดไหลออกมา จากนั้นศพที่ปะทะกับเทวรูปฟ้ามินรอบๆตอนนี้ต่างมองท้องฟ้าคุกเข่าหมอบคารวะ ในยามที่สวีชิงจิตใจหวาดสะพรึงนั้นนายกองก็พลันเงยหน้าขึ้นมาขณะที่คุกเข่าอยู่มองไปยังรอยแยกบนท้องฟ้าหลังจากเห็นตัวตนในนั้นเหมือนจะขยับแล้วดวงตาของเขาก็ฉายแววบ้าคลั่งอย่างไม่เคยมีมาก่อนหัวเราะอย่างคุ้มคลั่งขึ้นมา ศิษย์น้องเล็กชาตินี้ในที่สุดข้าก็ได้ทำเรื่องหนึ่งในหลายๆเรื่องที่อยากจะทำได้สำเร็จนี่ต้องขอบใจเจ้ามาก หากครั้งนี้เจ้าไม่ปรากฏตัวขึ้นข้าคิดจะทำให้ได้ถึงขั้นนี้นั้นยากมากกระทั่งว่าภายใต้การคุ้มกันจากเผ่าฟ้าทมิฬข้าเข้ามาได้ไม่ถึงที่นี่แน่และหากล้มเหลวก็ต้องสะสมอีกหลายร้อยปีกระทั่งว่านานยิ่งกว่านั้น ตอนนี้ข้าบอกทุกอย่างกับเจ้าได้แล้ว เจ้ารู้ไหมว่านั่นคืออะไรนายกองยกมือชี้ไปยังท้องฟ้า นั่นคือมันคาสวรรค์ แผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์มีมันคาสวรรค์แสนทางทุกทางล้วนควบคุมการโคจรของดินแดนหนึ่งและเหมือนพวกมันก็คือมันคาสวรรค์บรรพกาล99ทางที่ดำรงอยู่มาแต่ดึกดำบรรพ์ และที่เจ้าเห็นในตอนนี้ไม่ใช่มันคาสวรรค์ทั่วไปแสนทางในแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์และไม่ใช่มันคาสวรรค์บรรพกาล เผ่าเซียนพิบัติเป็นเผ่าที่น่าอัศจรรย์ตื่นตะลึงที่หาได้ยากเผ่าหนึ่งวิธีการสำเร็จเซียนของเขาเหตุที่ใช้ลำไส้ทะลวงท้องฟ้านั่นเป็นเพราะเผ่าของเขาเหมือนกับเผ่าทั้ง 3,173 เผ่าที่ปรากฏในประวัติศาสตร์ของแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ในห้วงเวลาต่างๆล้วนทำเรื่องเดียวกัน นั่นก็คือสร้างมันคาสวรรค์ พวกเขาเผ่าพันธุ์ที่แตกต่างกัน 3,000 กว่าเผ่าในห้วงเวลาต่างๆนั้นคิดอยากจะสร้างมันคาสวรรค์บรรพกาลทางที่100ของแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ออกมา แผนการนี้ดำเนินมาไม่รู้ต่อกี่ยุคก่อนหน้าเผ่าเซียนพิบัติเผ่าที่ทำเรื่องแบบนี้ในเผ่า3กว่าเผ่าที่แล้วคือเผ่าวิญญาณบรรพกาลจักรพรรดิวิญญาณทำสำเร็จไปกว่าครึ่งแต่สุดท้ายก็ล้มเหลวทำให้เกิดการสะท้อนกลับทั้งเผ่าแทบสูญสิ้น และภายหลังการมาเยือนของเสี้ยวหน้าเทพเจ้าเคราะห์ลงมาเยือนทำให้แผนที่ดำเนินการมาในห้วงเวลาอันเนิ่นนานของ 3,000 กว่าเผ่าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นแต่เผ่าเซียนพิบัติในฐานะที่เป็นผู้สืบปณิธานสุดท้ายพวกเขาได้ลงมือบนพื้นฐานที่เผ่าวิญญาณบรรพกาลสร้างเอาไว้ในตอนนั้นขาดอีกเพียงก้าวเดียวก็จะสำเร็จแล้ว ก้าวนี้ก็คือส่ง10ลำไส้ที่แปรเปลี่ยนมาจากสมาชิกสายเลือดบริสุทธิ์คนสุดท้ายของเผ่าเซียนพิบัติที่สำเร็จเซียนเข้าไปในร่างมันคาสวรรค์ที่ถูกสร้างขึ้นมาทางนี้ให้เป็นลำไส้ที่เชื่อมต่อระหว่างมันคาสวรรค์กับแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์หลังจากที่ทะลวงถึงกันทั้งบนล่างก็จะทำให้มันฟื้นขึ้นมา ตอนนั้นเผ่าเซียนพิบัติขาดอีกเพียงก้าวสุดท้ายก็จะสำเร็จแต่สิ่งที่ข้าทำในวันนี้ก็คือเติมก้าวนั้นให้สมบูรณ์ มันคาสวรรค์บรรพกาลทั้ง99ทางของแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ไม่มีความรู้สึกไม่มีความคิดเห็นของตัวเองเป็นความปั่นป่วนวุ่นวายไปแถบหนึ่งมันคาสวรรค์บรรพกาลทางที่100ก็เช่นกันทว่าหลังจากที่มันตื่นขึ้นแล้วความนึกคิดของมันจะถูกผู้ที่สร้างมันควบคุม นับแต่โบราณกาลมา 3,000 กว่าเผ่าพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ก็เป็นบิดาของมัน แต่พวกเขาตายไปกันพอประมาณแล้วและพวกเราก็ส่งลำไส้เลือดเนื้อของตัวเองไปในต้น10ลำไส้นี้หลังจากที่ถูกมันคาสวรรค์สารไปในท้องกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายก็เท่ากับว่าพวกเราในช่วงเวลาสุดท้ายนี้ได้ร่วมหุ้นส่วนมันคาสวรรค์กลายเป็นหนึ่งในบิดาของมันคาสวรรค์ ศิษย์น้องเล็กเจ้าว่านี่เป็นวาสนายิ่งใหญ่สุดยอดสถานฟ้าสะเทือนดินหรือไม่ นายกองเงยหน้าหัวเราะบ้าคลั่งขึ้นฟ้าในขณะที่สวีชิงจิตใจเกิดคลื่นยักย้ายซัดโหมท้องฟ้าก็มีเสียงดังสนั่นหวั่นไหวลอยมามือยักย้ายขาวราวหยกส่งกลิ่นหอมหน้าตื่นตะลึงข้างหนึ่งยื่นมาจากในรอยแยกบนท้องฟ้านั่น การปรากฏขึ้นของมันทำให้ท้องฟ้าเปลี่ยนสีแผ่นดินส่งเสียงกึกก้อง กฎเกณฑ์นับไม่ถ้วนทะลักมาจากมือข้างนี้แผ่ออกไปกว้างใหญ่ไพศาลเพียงครุตาก็ปกคลุมไปทั่วทั้งเขตปกครองบูรพานกว้างแล้วปกคลุมแผ่นดินใหญ่คลื่นศักดิ์สิทธิ์ทันที ภูเขาแม่น้ำต้นไม้ใบหญ้าผืนดินสรรพชีวิตทุกอย่างล้วนอยู่ในนั้น ท่ามกลางระลอกคลื่นอารมณ์สถานรุนแรงของสรรพชีวิตนับไม่ถ้วนมือยักย้ายข้างนั้นก็ค่อยๆคว้าลงมาคว้าต้นสิบลำไส้เอาไว้แล้วถอนขึ้นไปข้างบนอย่างช้าๆต้นสิบลำไส้สั่นคลอนพวกสวีชิงร่างงนเงนแต่เทียบกับการเปลี่ยนแปลงในเสี้ยวขณะนี้ระลอกคลื่นในใจสวีชิงซัดโหมกระหน่ำเสียงของนายกองดังก้องในสมองไม่หยุด ร่วมหุ้นมันคาสวรรค์เป็นบิดาของมันคาสวรรค์อย่างนั้นหรือ สวีชิงพึมพำลมหายใจยิ่งถี่กระชั้น ชิงชิวและหนิงเหยียนที่อยู่ข้างๆตอนนี้ในสมองก็มีเสียงสายฟ้าฟาดเกิดลมพายุลูกใหญ่อย่างไม่เคยมีมาก่อนเสี้ยวขณะต่อมาทั้งสองคนลงมือผ่าท้องจะผสานลำไส้ไปในต้นไม้ ช้าไปแล้วฮ่าฮ่าก่อนหน้านี้พวกจะไม่ฟังข้าตอนนี้สายไปแล้ว นายกองหัวเราะร่าความตื่นเต้นในสีหน้าพุ่งถึงขีดสุด ศิษย์น้องเล็กแม้มันคาสวรรค์บรรพการทางที่100ตื่นขึ้นควบคุมแผ่นดินใหญ่ต้องประสงค์ยังต้องใช้เวลาอีกช่วงหนึ่งแต่ในระหว่างนี้ไม่นานเจ้าก็จะพบข้อดีของการเป็นบิดาของมันคาสวรรค์ เทียบกับคงเสียงหลงเจ้านกกระจอกบ้านนั่นเรื่องพวกนั้นของพวกเขานะเป็นเรื่องอะไรวันๆงกอยู่กับแต้มกองทัพแค่นั้นวีรกรรมของพวกเราครั้งนี้พวกเขาตลอดทั้งชีวิตก็สู้ไม่ได้ นายกองเอ่ยขึ้นสีหน้าหยิ่งทะนงภาคภูมิด้วยใจเป็นอย่างยิ่ง
ขอบคุณสำหรับการรับฟัง ถ้าสนุก อย่าลืมคอมเมนต์ว่าสนุก